การถอดรื้อนะครับหน้ากากแล้วก็วิทยุเดิมรถนะครับด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวหน้ากากชิ้นบนนะครับเริ่มต้นนะครับเราต้องถอดนะครับ ตัว กรอบหน้ากากนะครับรุ่นนี้รุ่นนี้มันจะมี ฝาด้านบนด้วยนะครับซึ่งเราต้องถอดขึ้นมาก่อน นะครับตัวนี้ มันก็จะมีน็อต นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้เขาก็จะมีน็อตอยู่ด้านบนสองตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะงัดขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมี นะครับน็อตอยู่ข้างบนนะครับนี่เขาไม่ได้ใส่มานะครับแล้วก็สามารถจะถอด งัดจากตัวด้านล่างนะครับหน้ากากขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอปลั๊กต่างๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวปลั๊ก ใหญ่นิดนึง ครับ นี่ แล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปเข้าไปมาเดิมก่อนนะครับ ก็ปลั๊กเล็กนะครับ นี่ก็จะถอดออกมานะครับนี่คือหน้ากากชิ้นบนนะครับ ส่วนหน้ากากชิ้นล่างนะครับ มันก็จะสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับโดยที่เรางัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับใช้เครื่องมือเป็นพลาสติกเหมือนกัน งัดจากข้างล่างนะครับ แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็จะถอดมาประมาณนี้ ก็จะมีปลั๊กต่างๆนะครับอยู่ นี่ มีปลั๊ก ตัว เบรกมือนะครับ นี่นะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับมันก็จะสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสามารถนะครับถอดน็อตเบอร์สิบนะครับที่อยู่ ด้านล่าง ด้านข้างนะครับข้างละสองตัว ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ผ้าคลุมหัวเกียร์นิดนึง เราก็สามารถถอดมาได้เลยนะครับ ก็เจอปลั๊กต่างๆของเขานะนี่คือเขาติดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการ นี่ก็ทำการนะครับถอดวิทยุเดิมออกมาเรียบร้อยนะครับ